โอเคนะ สวัสดีครับพี่ โอ้โห
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาหาอาจารย์ผมอีกแล้ว พี่เอสเทค
จานอีกแล้วเหรอ
อาจารย์ต้องเรียกอาจารย์แล้วรุ่นเนี้ย
วันนี้สงสัยเรื่องอะไร
ออยน้ำมันเครื่องในอ่าง FD
จะใส่ออยน้ำมันเครื่อง
ใช่
ใน FD เนี่ยนะ
ใช่ ไปทุกที่ ทำไม่ได้ ต้องเปลี่ยนอ่าง
ทำไมอ่ะ เขาบอกต้องเปลี่ยนอ่าง
เขาบอกว่า ตรงอะแดปเตอร์ใส่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอ่างเป็นของ
อะแดปเตอร์ใส่ไม่ได้
FD เท่านั้น
พระเจ้าช่วยจริงๆเหรอ
ผมมาอย่างงง
โอ้โห
ไม่ใช่งงงที่อู่อื่นนะงงที่อู่พี่อ่ะ อู่พี่ทำได้ไง
งงว่า
งงที่อู่ไม่ได้งงอู่พี่เนี่ยพี่ทำได้ยังไงพี่เอฟ
พี่ก็แค่อันไหนติดพี่ก็ตัดไงอันไหนขาดพี่ก็ต่อแค่นั้นเอง
โอเค นี่ชมห้องเครื่องก่อนเลยพี่
โอ้โห
กี่ม้านะจ๊ะ
มีแค่400เอง
400เองด้วยเป็นยังไง
มีแค่400 เอง
5 speed ถูกไหมพี่คันนี้
5 speed ครับ
ทำ
โหเดี๋ยวต้องให้รีวิวทั้งคันแล้วมั้งเนี่ย
ไมหอยใหญ่อ่ะ
ต้องให้รีวิวพอดีมันมีของฟรีไงก็เลยเอามาใส่
เหรอโอ้โหสุดยอดพี่ นี่มาดูงานก่อนเลย ในนี้
มีอะไรมั่งอ่ะ
นี่ใช่ไหมพี่ที่พี่เปลี่ยนมาตัวนี้เลยนี่เราเข้าเนื้อเลยถูกไหม
เข้าเนื้อเลย ต้องมาฝั่งนี้ต้องมาฝั่งนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอะแดปเตอร์ใส่
อะแดปเตอร์
กรองน้ำมันเครื่อง
ใช่และอ่างเดิมถูกไหม
ที่มัน ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะอ่างเดิมหรือเปล่า ยังไม่ได้ยกเลย
<laughs> พี่อย่าอำผมสิ อย่าอำผมสิ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะอ่างเดิมหรือเปล่าแต่ว่าย้ายกรองน้ำมันเครื่องมาอยู่แถวคานนี่ ใช่
ผมถามหน่อย
ครับ
ถ้ารถเดิมๆ ไม่ได้ modify เดิมๆเลยนะแบบห้องเครื่องยังรกๆอยู่เลยทำได้ไหม
ทำได้แต่ว่าการวางการ layout ก็อาจจะลำบากกว่ารถที่มันถูก custom แบบนี้เพราะว่าพื้นที่มันจะน้อย
แต่คือการันตีว่าทำได้
มันทำได้อยู่แล้ว
แต่หาที่ไต่ใส่เอา
ต้องหาที่ใส่ใช่นั่นแหละหาที่ใส่นั่นแหละ accessory น้อยก็มีพื้นที่เยอะใส่ได้ใช่
โอเค แล้วมันเหมาะกับรถบ้านๆไหมหรือเฉพาะรถเทอร์โบหรือรถซิ่ง
รถบ้านถ้าเป็น NA นะก็ถ้าขับแค่ถนนน่ะเราไม่ได้ซัดเหมือนใน circuit เนาะไม่ได้ซัดยาวเหมือนใน circuit ไม่จำเป็น แต่ถ้าเป็น NA แล้วเข้า circuit บ่อยๆนานๆแช่ๆแนะนำให้ใส่ก็ช่วยในเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันเครื่องที่มันจะไม่สูงเหมือนเดิม ลงมาประมาณสัก10องศา15องศาอย่างคันนี้15องศาได้เลย10ถึง15องศา
เยอะเยอะนะเนี่ยพี่
ก็ไม่รู้ก็คือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกก็แค่ลองดูว่ามันจะได้แค่ไหนแต่ผลลัพธ์ออกมามันได้จริง ก็เลยและยิ่งถ้าเป็นรถเทอร์โบแล้วอยากจะแช่ ใส่เถอะ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องเราคงที่อยู่ในระดับ80ถึง90หรือ95เนี่ยได้อย่างเงี้ยซัดสบาย
เอางี้ดีกว่าถามรถที่วิ่งแช่รอบเท่าไหร่
ก็คันนี้รอบสูงสุดอยู่ประมาณ 8,500 ถึง 9,000
8,500 ถึง 9,000
ใช่
อันนี้เครื่องเคหรือเปล่า
เคหาอะไรล่ะ ไม่ต้องเซ็นเซอร์คำไหมเนี่ย
นี่เครื่อง K หรือเปล่า
เอาดูว่ามัน K หรือเปล่า
นี่ R18 นะครับ
L15
L15 ด้วย
R18 กูพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เออ ไปกันใหญ่
ขำบ้างขำบ้างทุกช่วงนี้เครียดเดี๋ยวจะเครียดลงกระเพาะกัน
R18
R18
อยู่ที่ 8,500
ใช่ R18 8,500 รอบ
โอ้โห
ประมาณนั้นใช่นั่นแหละ
สุดครับแล้วอุณหภูมิ น้ำมันเครื่องเท่าไหร่พี่
อุณหภูมิน้ำมันเครื่องเหรอ
ที่วัด
ก่อนใส่ oil นะ
ก่อนใส่
ก่อนใส่ oil เนี่ยซัด2 3 4รอบเดียวเนี่ย100กับ1 100กับ2เลย101 102 103เลย
ไอ้แช่
ก็คือ2 3 4แล้วปล่อยอ่ะสุดเกียร์4 แล้วก็ปล่อยไหลแม่งมาเลย
อืม อื
ก็เลยอ่ะ
ม
ลองใส่ oil cooler ดูอยากรู้ว่ามันจะลงไปที่เท่าไหร่หรือแม่งจะไม่ลง
อือฮึอือฮึ
ก็ได้ผลลัพธ์ว่าใส่เข้าไปแล้วแล้วอัดเหมือนเดิม แม่งไม่ข้าม90
อื
แม่งอยู่ระหว่าง80กับ90หรือ90นิดๆแล้วพอ
ม
มัน cool down ได้นิดหน่อยก็ลงมาเหลือประมาณสัก80หรือถ้าวิ่งธรรมดาเลยไม่อัดเลยนะ70ไปปล่อย
อื
80ต้นๆอยู่แค่นี้เองรถติดก็85อะไรเงี้ย
ม
ก็คิดว่า เหมาะกับรถเทอร์โบอ่ะ
อืม
เหมาะรถเทอร์โบมากกว่า
บอกแบบรถเทอร์โบรถแต่งว่างั้นเถอะพี่
ใช่ใช่ก็คือรถเทอร์โบอ่ะถ้าไม่ใส่ oil เราพูดถึงแค่ oil cooler นะไม่พูดถึงอย่างอื่นนะ
อ่าจ้ะ อ่าจ้ะจ้ะ อืม
ถ้าจะซัดแบบต่อเนื่องแล้วซัดยาวๆเดี๋ยวซัดเดี๋ยวจอดเดี๋ยวซัดเดี๋ยวจอด oil cooler ช่วยคุณได้เยอะน้ำมันเครื่องอุณหภูมิไม่สูงมันก็รักษาเครื่องยนต์ได้ดีกว่า
อ่ะพี่บอกข้อดีดีกว่าข้อดีของ oil cooler คืออะไรบางคนเผื่อไม่รู้
ก็เราใส่ oil เพราะอะไร
อ่าใช่ใช่
เราใส่ oil เพราะต้องการลดอุณหภูมิ
อ่าฮะ
ไม่ว่า oil หาอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เนาะใส่เพื่อลดอุณหภูมิใช่เราใส่
อืมอืม อืม
oil เครื่องเราก็ต้องการให้อุณหภูมิของน้ำมันเครื่องเนี่ยมันลดลง
อืม
แต่ไม่ใช่เย็นนะเย็นมากมันก็ไม่ดีปะวะใช่ป่ะอุณหภูมิของเครื่องยนต์มันต้องทำงานได้ในจุดของมันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ครับ
แรงของมันที่มีแล้วก็ปรับให้มันไปอยู่ในแรงนั้นให้ได้ไม่น้อยกว่าและไม่มากกว่า
อืม อื
แค่นั้นเองมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เราทำงานอย่างสมบูรณ์แล้วก็เสถียร
ม อ่าอันนี้คือข้อดีของมันอ่ะ
ว่ากันไปตามนั้น ใช่
พี่ลองเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตถือนะจ๊ะ
อ่ะ ไปแผนกล้อง
อือหือนี่ ปีศาจ ปีศาจ R18 นะครับคันนี้ ดู อาจารย์บอกงบน้อย ท่อสั้น
เพราะถ้าทำท่อยาวแม่งเกือบ 20,000 นะ ก็เลยทำท่อแค่นี้ก็เหลือตังค์ทำท่อแค่นี้
ก็พูดไปเล่นไปพี่
เอาพูดจริงๆ
งบน้อยอาจารย์บอกงบน้อยแต่ดูของนะครับ6 หลักไปแล้ว อ่า นี่นะครับออยน้ำมัน อยู่นี่
นี่ถ่ายสดแบบไม่ตัดเลยฮะ
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้น ให้เขารู้ไปเลยว่าเราไม่ได้มีการตัดต่อถ่ายทำ สดสด หยาบก็หยาบสดสดนี่นะครับ
มา
อ่ะ
ไปดูเอาแผงออยก่อนแผงออย
แผงออยนี่
อันนี้ก็ประมาณสัก16โล
ยังไง
หมายถึงว่ามันจะขายตามความสูงของโลเนาะ
อือฮึ
ประมาณนั้นนะถ้าผมนับไม่ผิดนะประมาณสัก16โล
อือฮึ
ชุดเอาแค่แผงออยเนี่ยราคาก็ 3,000 กว่าบาทนะผมว่าถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ
พี่แนะนำดีกว่าเดี๋ยวผมพี่ยืนแนะนำเดี๋ยวผมจัดการให้
ไป
อ่ะ เริ่มจากแผงเลย
ก็ประมาณนี้ประมาณ16โลเนาะ
อ่ะครับผม
ทั่วไปอันนี้ไม่ใช่งานแบบอเมริกาหรืออะไรนะญี่ปุ่นนะนี่จีนเลยแต่แค่ว่า
อ่ะ
เฮ้ยโฟมแม่งเข้าไปได้ออกได้ระบายความร้อนได้ใช้ได้แล้ว
ก็คือใช้ได้ดีก็คือรถบ้านๆเนี่ยไม่ต้องแบบหรูมาก
ก็พี่ใช้ได้แล้วว่าถ้าพี่ใช้ได้กับกำลังเครื่องประมาณนี้เนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ก็โอเคแล้วใช่อุณหภูมิก็ลดลงตามที่เราต้องการได้
อ่าฮะ
นั่นแหละประมาณนั้น
ได้
ส่วนเรื่องของ อะแดปเตอร์ที่เขาบอกว่ามันใส่ไม่ได้แล้วมันติดอ่ะช้อนมาดูช้อน
ใช่ พีค ไคลแม็กพี่ไคลแม็กอันนี้คืออ่างเดิมใช่ไหม
อ่างเดิมไม่ได้เจาะอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่นะครับ อ่างเดิมๆ FD 1.8 ด้วย
เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าไอตัวอะแดปเตอร์ตรงเนี้ยถามว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยใส่ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่สิ่งที่เราจะต้องมาทำก็คือเจียส่วนเนื้อของอลูมิเนียมตรงเนี้ย
อ่ะครับผม
เนี่ยช่วงเนี้ยออกนิดเดียวไม่เยอะครับ
เห็นนะครับ
เพราะส่วนตรงเนี้ยไม่มันเป็นแค่ส่วนที่มันเป็นป้องกันการกระแทกจากของที่มันมาด้านล่างเนาะแต่เราเจียส่วนตรงนี้ออกไปนิดเดียว
อืม
พอให้อะแดปเตอร์เนี่ยหมุนเข้าไปได้จบแล้วครับสายก็วิ่งต่อดูมาฝั่งนี้
อ่ะครับผม
เนี่ย สาย in out ก็วิ่งออก เข้าตัวอะแดปเตอร์ของกรองน้ำมันเครื่อง
อ่า
ฝั่งนี้
get เลย
นี่แหละดูยี่ห้อเลยก็ได้ครับ ดูยี่ห้อเลยครับไม่ใช่เมกาครับ
<laughs> นี่ อ่ะ
ซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปใช้ได้จริงๆ
ยี่ห้ออะไรพี่
ก็อันนี้ Billion นะครับ
บิลเลียนนะครับ
ใช่อะแดปเตอร์ก็จะ HYB จะ Billion จะอะไรได้หมดครับเขาเกรดมันก็ไม่ ก็ได้หมดอ่ะได้หมดได้หมดได้หมดเหมือนกันใช่แล้วก็วิ่งตามหาวิ่งเข้าจุดของมัน
อืม
ก็
อืม
ถามว่าใส่ oil คุณจะถามว่า พี่ใส่ oil cooler ไปแล้วเนี่ย อุณหภูมิลง แรงดันน้ำมันเครื่องผมลงไหม
อืม
ลงครับคันนี้ลงเกือบประมาณเกือบบาร์
อืม
หายไปเนื่องจากความยาวของท่อความใหญ่ของโลของ
อืม
ออยน้ำมันเครื่องด้วยใช่นั่นแหละแต่ถามว่าหายไปประมาณบาร์นึงกับ
อืม
กับเครื่องแรงม้าของผมนะ ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่ใช่ประมาณนั้นใช่
อืม
แรงดันน้ำมันเครื่อง ตอนนี้ ถ้าเป็นรอบสูงๆ 8,000 8,500 ผมก็ยังอยู่ประมาณ
อือฮึ
5 บาร์นิดๆ 5 บาร์นิดๆก็น่าจะยังโอเค
5 บาร์ อืม
ใช่นั่นแหละประมาณนั้นครับ
อันนี้ติดตั้งยากไหมพี่เอาที่พี่เคยทำอะครับติดตั้งยากไหม
ติดตั้งยากไหม ไม่ยากนะแต่ว่าไม่ก็ไม่ยากนะแต่มันก็ layout แต่ละคันไม่เหมือนกัน layout ของพี่มันค่อนข้างโล่งอ่ะดูดิ
อือฮึ อ่า
มันโล่งอ่ะก็คือเพราะว่าที่พี่ทำมันเป็น custom เนาะ
อืมใช่ใช่
พี่ต้องทำทุกอย่างให้มันโล่งและ service ง่ายเพราะเพื่อว่าพี่เป็นคน service เอง การ layout มันก็จะไม่เหมือนกับ
อืม
รถเดิมๆที่รถเทอร์โบที่ยังเป็นหม้อน้ำเดิมแผงแอร์เดิมอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังมีที่พื้นที่ที่มันน้อยกว่างาน
อือฮึ
custom แบบนี้
อื
ใช่อ่ะมันอาจจะติดตั้งยากกว่าคันนี้แน่นอนแหละเพราะพื้นที่ใช่นั่นแหละ
ม อ่าฮะ แต่ง่ายๆเลยคือพี่ว่าแล้วว่ามันสามารถทำได้
ทำได้ใช้แล้ว
ใช้แล้วด้วย
ผลออกแล้วด้วยอุณหภูมิลงเท่าไหร่
นี่นะฮะ จริงๆนะฮะ ของจริง
pressure ตกเท่าไหร่
อ่างเดิม
อ่างเดิม
อาจารย์ผม สร้างความประหลาดใจอีกแล้ว
อ่างเดิม
อ่างเดิม นี่ดู ผมก็เถียงกับเขาตั้งนานต้องใช้อ่าง FB
ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมต้องไปใช้อ่าง FB ไง
เจออาจารย์เขาตอกเรียบร้อยเนี่ย FD
เฮ้ยทำได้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 ไม่หรอกที่ไหนเห็นแล้ว คิดว่าทำไม่ได้แล้วเจอเนี้ยทำได้ทำให้ลูกค้าเลยไม่ต้องซีเรียสคือไม่ได้ซีเรียสว่าคุณห้ามก๊อปทำไปเลยครับอันนี้มันเป็นแนวทางว่าทำแล้วมันทำได้จริงและใช้ได้จริงลดอุณหภูมิได้จริงแต่
อ่า อ่า อ่า
pressure น้ำมันคุณอาจจะลดลงตามความยาวของท่อ
อืม
กับขนาดของโล
และนี่คือรถอาจารย์จริงๆด้วย
แค่นั้นเอง อันนี้
ไม่ใช่รถคนอื่นเลยนะครับนี่คันแรก คันที่สองนะครับจะเป็นคันนี้นะครับที่จะทำนี่คันแดงนี่ จองคิวไว้แล้ว แล้วผมทำแน่นอน
ต้องทำรถตัวเองก่อนว่ะ concept อ่ะต้องพังที่รถตัวเองก่อนถ้าทำให้รถตัวเองได้แล้วถึงทำรถคนอื่นจะไม่แบบทำรถคนอื่นเป็นหนูทดลองยา
ใช่ไหม อืม อ่า
นอกจากว่าแม่งเห่าจริงๆอ่ะถึงจะทำให้
<laughs> เหมือนใครวะ
ไม่รู้เหมือนคนไทยนี่แหละ
<laughs> แล้ว ทำระยะทำประมาณกี่วันพี่อันนี้ถ้าเกิดเอางานของพี่ก่อนถ้าพี่จะ
คือถ้าไม่รีบนะก็ผมจะไม่ค่อยรีบเนาะงานผมจะค่อนข้างช้าแต่อยากให้มันแบบทำแล้วมันดีๆทำแล้วมันแบบไม่รั่วไม่หลวมไม่อะไรอย่างเงี้ยวันสองวันประมาณนั้นแหละ
ทำ อืม วันสองวัน1 ถึง 2 วันนะครับ
ใช่ 1-2 วันประมาณนั้น
เออผมว่าคุ้มนะ
ก็คุ้มแหละ
กับราคา
ไอ้ดูรถเนี่ยดูรถพี่ดิเห็นปะมือสองข้างปะ
อืมเออหมุนสองข้างพร้อมกันเลย ของพี่มัน
ของเต้พี่มันเต้เคฟไง
โอ้โห
เต้เคฟของ AK 20ไง
มันเกินผมแล้วพี่
เต้เคฟ AK 20มันก็จะหมุนพร้อมกัน
<laughs> อ่า โอเคนะครับถ้าอย่างนี้เราเห็นกันแล้ว
นั่นแหละ ทำได้
ทำได้1 ถึง 2 วันเท่านั้น
ทำได้จริง <laughs> ทำได้จริง
ทำได้จริงถ้า
ทำได้จริง
สนใจติดต่อทางไหนพี่
ก็ติดต่อนี่เลย Stec Honda ก็ได้มันมีทั้งเพจก็จะเป็น Stec Honda Maintenance and Service
อืม อืม
ใน IG ก็เป็น Stec Sport
อ่า
นั่นแหละใน Line ก็
ไลน์
Line ID Stec Sport ตัวเล็กหมดเลย นั่นแหละประมาณนั้นหรือช่องทาง
อืม
ถ้าเบอร์ติดต่อก็ 0841101414 นั่นแหละครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ได้ครับ ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับพี่เอสโอเค
ขอบคุณครับสวัสดีครับ